พี่แอด พี่จะไปไหนเนี่ย
อ๋อ ว่าจะไปเรียนแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปาปลูกป่าดำนาดูดิสนีย์ไนท์ไลลี่ตีกอล์ฟล่องเรือส่องสัตว์ช้อปปิ้งดูงิ้วดูละครเวทีดูคอนเสิร์ตดินเนอร์ทำขนมจัดดอกไม้ที่ตลาดน้ำเรียนถ่ายรูปดูกายกรรมชมเมืองเก่าเข้าสัมมนาทัวร์ธรรมะเรียนเต้นแล้วก็ร้องเพลง ไปก่อนนะ
เยอะเนอะ
เยอะ
กิจกรรมมันเยอะเพราะเมืองไทยสมายคลับเป็นต้นตำรับกิจกรรมความสุขของคนหัวคิดทันสมัยจากเมืองไทยประกันชีวิต
สวัสดีครับพี่แดง
ยืมเงิน
ครับ สองหมื่นครับ
ไม่มีปัญหา แต่พี่ขอชื่อน้องเบอร์โทรที่อยู่ที่ทำงาน
ที่อยู่ของพ่อแม่ของเมียแล้วก็โรงเรียนลูก เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยว ปกติกลับบ้านกี่โมงเสาร์อาทิตย์ชอบไปไหน
ที่ศรีสวัสดิ์เงินติดล้อแค่
เล่มทะเบียนพี่
ของ่ายได้ไว ศรีสวัสดิ์
ไอ้คนอย่างฉัน ดูหิ่งห้อยตอนกลางวัน กินข้าวต้มปลากับมะม่วงมันจึงทำให้ฉันดูดีมีสไตล์ใส่กางเกงกลับหลัง รองเท้าสองข้างคนละสี เซ็ตผมก็ใช้กีวีสุดปรีสุดขีดคิดว่าแนว ชักแม่น้ำสักสี่ห้าสายปิงวังยมน่านหรือแม่น้ำนายมาอธิบายให้ตายยังไงพี่ก็ไม่เข้าใจ คิดนอกกรอบมา เปิดตำราดูแล้วอาจารย์แนะแนวแนะนำให้ไปบวชใครไม่เข้าใจ ก็ไม่เป็นไร แค่เธอเก็ตฉันก็โอเคลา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 เออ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 ลาลาลา ลาลาเออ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  กำเล็กกำเล็กกำเล็กไฟนะไม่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 ไฟนะไม่ไม่โฮไม่ไม่โฮไม่ไม่ไฟนะไม่ไม่โฮไม่ไม่โฮ โฮ ฟังเพลงนอกกระแส อยู่บ้านพ่อแม่ไม่เข้าใจ คูคูชิคชิคกันเข้าไป อย่างเนี้ยใช่ไหม ถึงจะแนววันเสาร์ไปเจเจ แต่งตัวเท่เท่แบบ rich man boy ยิ่งดูยิ่งชิคเรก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 แนว ชักแม่น้ำสักสี่ห้าสายปิงวังยมน่านรู้จักแม่น้ำนายมาอธิบายให้ตายยังไงพี่ก็ไม่เข้าใจ คิดนอกกรอบมากไปเปิดตำราดูแล้วอาจารย์แนะแนวแนะนำให้ไปบวชใครไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร แค่เธอแค่ฉันก็โอเคลา ลาลา ลาลา เออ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 ลา ลาลานั่นก็สุดยอดแล้วแค่เพียงเธอแค่ฉันก็โอเค คิดนอกกรอบมากไปเปิดตำราดูแล้วอาจารย์แนะแนวแนะนำให้ไปบวชใครไม่เข้าใจ ก็ไม่เป็นไร แค่เธอแค่ฉันก็โอเคลา ลาลา ลาลา เออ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 ลา ลาลา ลาลา เออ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  กำเล็กกำเล็กกำเล็กไฟนะ Make it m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 ake it fine นะ Make it make it home make it make it home make it make it fine นะ Make it make it home make it make it home ฟังเพลงนอกกระแส อยู่บ้านพ่อแม่ไม่เข้าใจ คูคูชิคชิคกันเข้าไป อย่างเนี้ยใช่ไหม